น้ำมันปลามีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกาย พี่ปลามีคำตอบค่ะ อุ้ยพี่ปลา พี่ปลา กินน้ำมันปลามันมีประโยชน์อย่างไรคะ เรามาฟังกันเลยนะ น้ำมันปลา สารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เป็นสารอาหารสำคัญที่ร่างกายไม่ควรขาดเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ น้ำมันปลาที่ดีควรมี EPA และ DHA บวกกันเกิน 60% ขึ้นไป ของปริมาณไขมันทั้งหมดใน 1 เม็ด จึงจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด อ้าว แล้วประโยชน์ของน้ำมันปลามีอะไรบ้างคะ 1. ช่วยลดคอเลสเตอรอลและช่วยการทำงานของหลอดเลือด 2. ช่วยลดการอักเสบของร่างกายและหลอดเลือด 3. ลดไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นไขมันไม่ดีและเพิ่ม HDL ไขมันดีแล้วค่ะ ถัดมาข้อ 4 บำรุงสุขภาพสมอง 5. ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ อุ้ยมันดีอย่างนี้ค่ะ เราต้องรับประทานกันนะคะ และที่แน่นอนค่ะ น้ำมันปลาที่พี่ปลาใช้ต้องผ่านการคัดเลือกแล้ว สนใจทักพี่ปลามาได้เลยนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ บ๊ายบาย